วันนี้ทำเมนูนะครับ เต้าหู้ทรงเครื่องจักรพรรดิโอ้โหก็วันนี้นะครับบอกเลยว่าอ่าทีเนี้ยพอจะเข้าเรื่องมาไอตอนรอไม่มาแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะบอกเลย
ไป
ใส่หลายเส้นหลายเฮ้ยโอ้โหชัวร์เลยไม่ต้องลุ้นเลยอันเนี้ยอร่อยชัวร์เลยอันนี้ผมทำให้อ่ะ
อ้าว
มันร้อน
มันต้องราดเยอะๆนี่อ่ะลองดูลองดูลองดู
พอเธอกำกับไปไหนแล้ว
อ่าอ่าเป็นไง ร้อนร้อน สวัสดีครับก่อโฮกับ COOKKIMAO ไม่เคยตามคิวอุตส่าห์กลับมาอยู่นี่แล้ววันนี้ทำเมนูนะครับเต้าหู้ทรงเครื่องจักรพรรดิโอ้โหเป็นไง เฮ้ย ขับกันช้าจังเลยอ่ะรบกวนสิงห์มอไซค์นะครับโพแก้วนะอ่า ก็วันนี้นะครับบอกเลยว่าอ่าทีเนี้ยพอจะเข้าเรื่องมาไอตอนรอไม่มาสารภาพก่อนเราไปกินเต้าหู้ร้านหนึ่งมาทรงเครื่องอร่อยมากไม่พูดว่าร้านไหนเลยจะมาทำตามนะจักรพรรดิเลยเราจะใส่หมดเลยเนี่ยเต้าหู้นะเต้าหู้ก็อ่ะมาดูเนี่ยคนหั่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้เราสบายนะมาอยู่นี่เราก็ไม่ต้องหั่นเองนะครับให้เจ๊ตุ๊กหั่นนะนี่คลุกแป้งให้เสร็จจบไหม หั่นครึ่งเลยให้ไม่ได้หั่นสี่พอนะใหญ่ๆอย่างนี้นะคลุกแป้งรอสบายอ่ะเห็นไหมสบายไหมอยู่แถวนี้
เย็นด้วยนะสบาย
ชีวิต เย็นไม่ร้อนใส่อะไรมั่งมาดูเร็วๆเลยนะหมูสับต้องมีพริกกระเทียม งงเลย ทำไมใส่พริกด้วยเชื่อผมใส่พริกไปหน่อยโคตรอร่อยเลยคล้ายๆเรากินนั่นน่ะไอหม่าโบโตฟู่อะแต่ว่าเป็นสไตล์ไทยๆใส่ผักจริงๆต้องใส่หอมใหญ่ด้วยที่นี่ไม่มีก็ไม่ใส่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
อ่าเออ
นะแล้วก็เห็ดหอมปรุงรสเคยสอนไปแล้วไปย้อนดูเก่าคลิปเก่าๆนะเต้าหู้ปลาปลากระพงปลาหมึกแล้วก็กุ้งใส่เข้าไปให้เป็นจักรพรรดิเลยที่สำคัญเมนูนี้ขาดไม่ได้ไปเลยจริงๆก็คือ ซอสหอยนางรมตรานกเพนกวินสามตัวโอ้โหขายของอีกแล้วอยู่กับเรามายาวนานจริงๆนะครับอยู่กันนานทั้งปีตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ไปซื้อกันนะครับของดีจริงนะหอยเยอะจริงมาครับลุยเลยเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปเหยาก่อนนะคุณจะคลุกแป้งบางๆก็ได้หรือคุณจะไม่คลุกก็ได้แล้วแต่คุณชอบความเด้งของตัวนี้นะส่วนตัวผมผมว่าสิ่งที่ควรคลุกก็คือปลาเพราะนั้นเราเอาปลาคลุกก่อน ไปเราไปทอดกันเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลีลาไปครับไปครับครับ เราเรียงไว้อย่างสวยงามเลยนะอย่างนี้นะแล้วเราก็สำคัญเลยนะน้ำมันหมู เมนูนี้ขาดไม่ได้คือน้ำมันหมูไปเลยเลี้ยงกระทะก่อนจริงๆแค่น้ำมันหมูลงกระทะก็หอมแล้วนะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะผัดพวกนี้อ่าเพราะเราผัดน้ำซุปนะตอนนี้ น้ำมันลงนิดหน่อย กระเทียมไป เล็กน้อยพริกนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะเพราะเราอยากได้แค่กลิ่นอายเฉย เดี๋ยวก่อนนะ ใส่หมูสับ
กะเพราอะนะ
ผัดกะเพราเนี่ย ว่าแปลกๆแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ตัวของ แครอทลงไป กับตัวของข้าวโพดอ่อน เราทำเยอะเลยนะรอบนี้ มาครับพอได้ที่ปุ๊บนะ ใส่น้ำซุปเลยครับน้ำซุปลงเลย เยอะหน่อยฮะทำเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะมา เมื่อกี้เห็ดหอมปรุงรสเราทำไปแล้วใช่ไหมตัวนี้มีรสชาตินะครับทำให้ตรงนี้มันจะมีรสชาติอร่อยขึ้นเยอะเลยแหละ ใส่เข้าไปเลย กูว่าเครื่องมันแน่นๆนะ
แน่นจริง
เราจะใส่น้ำซุปเพิ่มหน่อยทั้งนั้นนะแน่นเกิน ทำเยอะไปนะครับไม่ต้องห่วง น่ากินมากแล้วเราจะใส่ตัวของ กุ้งกับปลาหมึกที่เราทำไปเลยครับ โอ้โห จริงๆนะแค่นี้นะผมบอกเลยถ้าคุณปรุงรสเห็ดหอมไม่ดีนะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะบอกเลยมาครับปรุงกันเลยดีกว่าเริ่มต้นแน่นอนครับเราต้องซอสหอยนางรมตานกเพนกวินสามตัวสักสองช้อนก่อนเลย ให้สามเลยอะให้ข้นๆหน่อย อ่าแล้วก็วางไว้ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนฝาเขียวหนึ่งช้อน บางคนงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะหน่วยตวงเปลี่ยนไปล่ะครับวันนี้อยู่อีกร้านหนึ่งนะ ยังไม่เอาหน่วยตวงเดิมมานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆชิมไป ปรุงวันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับอร่อยชัวร์มาแล้วก็มาต่อกันเลย น้ำตาลน้ำตาลหน่อยน้ำตาลสักช้อนหนึ่ง ชูรสชูรสว่าไง
ไปไป
ใส่หลายเส้นหลายเฮ้ยไอ้โอ้โห
อ้าวไม่เห็น
แล้วก็ตัวพริกไทยนะ เล็กน้อย อ่า รสดีนี่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะ น้ำตาลเขาใส่ไปสองเลยเพราะเราใส่เค็มเยอะแล้ว ผมว่าแค่นี้ก็โคตรนัวแล้วนะครับตบเหล้าจีนหน่อยน้ำมันงานิดนึงโหโบ๊ะเลยแหละผมบอกให้ แต่ว่าเราอ่ะต้องปรุงรสเลยไปนิดนึงพอเราใส่น้ำแป้งปุ๊บมันจะจืดลงนิดนึงนะผมจะเพิ่มอะไรดีเนาะ ชูรสพอไหมพอแล้วแหละชูรสพอแล้วน้ำตาลหน่อยดีกว่า เด็กๆกินน่าจะออกหวานนิดนึงได้ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับเติมรสเอ้ยเติมสีให้มันสวยงามหน่อย อ่า กำลังเหลาๆทองๆเหล้าจีนขาดไม่ได้ ไม่ต้องเยอะครับ สุดท้าย น้ำมันงานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะไม่งั้นมันจะขม ชัวร์เลยไม่ต้องลุ้นเลยอันเนี้ยอร่อยชัวร์ เดี๋ยวมาครับใส่แป้งอะไรนะแล้วจบแล้วครับจบวิธีการความนัวนี้ท่านได้มันแต่ใด ผมใช้แป้งมันฮ่องกงนะใช้ง่ายดิ โอเคไปจัดจานกัน ทีละในโต๊ะจีนตอนแรกอ่ะ <laughs> เหมือนโต๊ะจีนว่ะทำให้ใครกินเนี่ยโอ้โห แต่ดูนะความเป็นไงเต้าหู้ทรงเครื่องจักรพรรดิของจริงว่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นเต้าหู้เลย
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ยกุ้งเห็นแล้วปลาหมึกเห็นแล้วใช่ไหมหมูสับเห็นแล้วเต้าหู้ปลาเห็นแล้วอ่า เต้าหู้ไม่เห็นเลยฝั่งนี้เป็นปลากูจำได้
แค่จำได้นะเพราะไม่รู้
อ่ะ ขอชิมก่อนขอชิมก่อนชิมตัวน้ำก่อนนะ ดูดิโคตรน่ากินเลยนะ ตักตักคือหกอ่ะว่างั้นเถอะ ต้อนรับอินโอเลยครับสวัสดีครับ หนีแม่มากินเหล้าอีกแล้วเหรออ่ะไปครับ นัวสุด เรามาตามหาเต้าหู้กันมาหาเจอแล้วเจอแล้ว นี่เต้าหู้ มาครับ ราดน้ำเยอะๆหน่อยนี่ปลากระพง เจอแล้ว มาครับราดเลยดูดิ เต้าหู้นุ่มๆนะ กินกับ ตัวซอสครับไป พรสวรรค์จริง หน้าตาคุณดูไม่เชื่อนะเฮ้ยผมขอนี่หน่อยจานช้อนส้อมอีกอันหนึ่ง
มึงยกมาไงกูถามอ่ะ
จานช้อนส้อมอีกอันหนึ่งดูนี่เอาคำนี้เต็มเลย อืมดูดิ ความฉ่ำ อ่ะคุณโอ๊ตคุณลองอ่ะคุณลองอ่ะตักให้เจอเต้าหู้ก่อนนะอันนี้ปลากระพงก่อนมาคำนี้
ไหนเต้าหู้มึง
อืมอ่ะคุณลองคุณลองเฮ้ยอย่าเพิ่งไม่กินไปเลยอันนี้ผมทำให้อ่ะ
มันร้อน
มันต้องราดเยอะๆนี่อ่ะลองดูลองดูลองดู
พอเธอกำกับไปไหนแล้ว คนเขาจะกินยังไงก็ปล่อยเขาเถอะ ต้องคำเดียวด้วย
คำเดียว
ร้อนก็ร้อนเจ้ากี้เจ้าการ
อ่าอ่าเป็นไง ร้อนร้อน
กูไม่ได้ลดอะไรเลยกูต้องรีบกลืนเนี่ย
เป็นไง
อร่อยเอออร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
นี่ผมนี่ปลาลองปลาลองปลา
เฮ้ยแล้วมีเผ็ดเผ็ดด้วยนะ
อ่าเพราะว่าผมเติมพริกเข้าไปนิดนึงนี่ลองปลาลองปลาคุณลองปลาไม่แล้วคุณคุณแล้วคุณคุณต้องกินนี้หมดทีเดียวเลย
พอเหอะ
โอ้บอกจะกินอะไรไม่ได้กินทันทีกู
เฮ้ยอร่อยมากพอมันมีเผ็ดเข้ามานะมันทำให้หายเลี่ยนเลยอะลองกินเต้าหู้แบบเต็ม steam อ่ะอ่ะลองกินกับกุ้งบ้างอ่ะกุ้งกุ้งอุตส่าห์มีกุ้งนะโหแต่ว่าโต๊ะจีนไหมเหมือนโต๊ะจีนเลยไหมภัตตาคารอ่ะ นี่ดูเต็มเต็มเห็ดหอมนี่ขาดไม่ได้นะชีวิตอ่ะ เต้าหู้ครึ่งหนึ่งพอนะ ร้อนไม่ใช่อะไร โอ้โหดูดิ คุณดูคำนี้โอ้โห โต๊ะจีนชัดๆโอ้โหอร่อยสุดๆบอกเลยไม่ได้หลอกนะว่ามันทำง่ายขนาดนั้นแหละครับผมลองไปทำตามมันดูเดี๋ยวนี้คุณบอกคุณหาซื้อไม่ค่อยได้ใช่ไหมนกเพนกวินตัวเขาก็ได้ยินเสียงเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับเริ่มทำเป็นแบบขวดอย่างนี้แล้วหาซื้อง่ายขึ้นมีแพ็คสามขายในแมคโครราคาถูกลงไม่ต้องซื้อเป็นแกลลอนแล้วสะดวกใช้ง่ายเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูนะพอเป็นขวดอย่างนี้ก็ใช้ง่ายขึ้นนะ
เออ
ขอบคุณนกเพนกวินสามตัวนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดอุ้ยลิ้นพันแล้วว่ะ
นี่มันช้าหรอกเขา
เติมหน่อย โหดูความซ่า
นั่นหกใส่จานอีก
ต้องหกต้องทุกอย่างต้องเลอะเทอะอย่าแผ่วอย่าแผ่วไปครับ ชื่นใจจริงๆไม่เฟี้ยงเพราะอะไรรู้ป่ะโคลงอันนี้อันมันอร่อย
น่ะดีแล้วกูปลอดภัย
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ